ตอนนี้เราก็มาแข่งแรลลี่กันนะครับ
แรลลี่แรลลี่
แรลลี่โดย Family
โอ้ยชุดพร้อมนะ
ชุดพร้อมชุดพร้อมชุดพร้อม แน่ ป้องกันเต็มที่ฮะป้องกันเต็มที่
คืออารมณ์จะขับมอเตอร์ไซค์แต่ไม่อยากเปียกไง
ไม่อยากเปียก ครับ แล้วกูไม่รู้เพื่ออะไรเนี่ยที่กูทำอยู่เนี่ย
มันได้มันได้
คือ ตอนนี้ขับผ่านตรงไหนใครก็มองอะครับ ว่า ไอ้มึงสองคนเป็นอะไรกัน <laughs> เขาคงจะคิดอย่างเงี้ย <laughs> คือแบบ
ลมเอาเหี้ยลมตีหน้า
<laughs> โอ้โหลมตีหน้ากลัวมันจะหายใจไม่ออกฝ้าขึ้นด้วยนะ <laughs> คือ ตอนนี้กำลังไปเอาลูกชาย ไอ้แดง 500X ไอ้แดงไอ้แดงไอ้แดง จะไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง feel คืออยากขับแล้วไงอยากขับแล้วไม่ได้ขับมากี่เดือนวะ
เดือนละ
2 เดือนได้
เฮ้ย
ได้2 เดือนได้
เฮ้ยเฮ้ย คือยังไง
อยากขับมันมาก
เออเฮ้ยโอ้โหแสงอาหารมองเลยอะ
เฮ้ยเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวไปเลี้ยวเลี้ยว
เฮ้ยใจเย็นเดี๋ยวโอ้ยมัน
เลี้ยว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 
โอ้โห จับไม่ดีจับไม่ดี
จับแล้วจับแล้วโอ้ยมัน โอ้ฟังจากเสียงฟังจากเสียงว้าวแต่รถวิ่งเป็นจักรยานเลย เสียงแรงมาก ความเร็วอยู่ที่ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่เสียงนี้ไปประมาณ120อ่ะ คือแบบ กูก็ไม่เข้าใจรถมัน
ก็ไม่ได้ช้านะ
แต่ถามว่า 60 ของคันนี้เป็นไงครับ เสียวครับเพราะแม่งล่อนยิบหายเลย อย่าดูถูกนะครับ Family คันนี้นี่แรลลี่ดีๆเลย
อยากให้มี20เกียร์จริงเลยอะ
ขึ้นลุย pongluek ขึ้นลุย pongluek มาแล้ว นี่เป็นรถไปขนวิบากลงมา
เป็นรถ service ครับคันนี้
เป็นรถ service วันนี้เป็นรถ service ขนวิบากลงมา ซ่อมนะครับ ซึ่ง ตอนแรกคันนี้มีโครงการว่าจะทำเป็น
โควิด
four wheel แต่ตอนนี้ไปได้ คาราเบียนมาคันหนึ่งเดี๋ยววันจันทร์นี้จะไปลาก ก็เลยเปลี่ยนไปแต่งคาราเบียนดีกว่าคาดว่าแต่งมาสด้าเนี่ยน่าจะหมดมากกว่าคาราเบียน กว่ามันจะเป็น four ให้นะ เดี๋ยวพอเวลาเรานั่งคาราเบียนเราก็จะใส่อย่างนี้
อ่า
วิ่งกันหัวโยกเลยเดี๋ยวถ่ายให้ดู <laughs> คือถ้าไม่บ้าไม่บอก็คงทำไม่ได้นะแบบเรา คือ รถอะมันรถบ้านด้วยแต่เราหัวใจนักแข่งเว้ย <laughs> เฮ้ยเบรกมั่งเว้ยเพื่อนเฮ้ยเสียวเว้ย <laughs> เฮ้ยมึงได้ดูคลิปม้าวิ่งลื่นไหมไอ้สัสขนาดม้ามันยังลื่นนะเว้ย มึงอย่านะเว้ยเราก็เลื่อนถึงม้วนต้นเลยนะมึง ตอนนี้นี่ ภาพมันก็จะมีดำๆขาวๆบ้างเนาะ ก็ตามสภาพพื้นที่ เรื่อยๆเฮ้ยเพื่อนมึงไม่ต้องมองกล้องมึงดูโน่นดูทางกูเสียว <laughs> เฮ้ยตรงนี้ลื่นเพื่อนตรงนี้ลื่นโอ้ย เฮ้ยกูละเสียวเหลือเกิน <laughs> เพื่อนกู
ไม่เป็นไรเราใส่เสื้อเกราะ
เฮีย กูตัวเปล่า <laughs> มีแค่หมวกกันน็อกกับถุงมือ นี่ ตอนนี้ผมไปเอารถ 500X ที่แม่เนาะ จอดไว้บ้านแม่ ไม่รู้ซื้อมาทำไม ซื้อมาใช้บ้างไม่ใช้บ้าง ดูงี้เก็บตังค์ไว้ดีกว่า <laughs> จะได้ตังค์ แต่ซื้อมาแล้ว มันถึงรอบถ่ายน้ำมันเครื่องเกินมาประมาณ 5,000 ได้เนี่ย
โหน่าจะถึงแล้วตอนเนี้ย
เกินน่าจะเกินมา 5,000 โล ซึ่งคนอื่นเขาขับเกินแค่ 200-300 โล
แต่ผมถ่ายก่อนเป็นพันนะ
ฮะ
ผมถ่ายก่อนเป็นพันนะ
แล้วน้ำมันเครื่อง 500X ถามว่าแพงไหม มันก็น้ำมันเครื่องบิ๊กไบค์อะนะ ก็ราคาของบิ๊กไบค์อะ มันใช้3หรือ2 3ลิตรหรือ2เฮ้ยโค้งนี้มึงเบาเลยมึงเบาเลยกูล้มมาแล้วโค้งเนี้ย <laughs> มึง
จริงมันอะ
ใจเย็นกูสไลด์มาแล้วโค้งเนี้ย มันเป็นโค้งตัว S ครับ ตัว S แล้วก็พอรู้จักตัว S ก็โค้งอีกรอบหนึ่งหักศอกไม่รู้แม่งคิดยังไงใครเป็นคนทำถนนโคตรเสียวเลยโค้งเนี้ย แต่ก็เข้านะตอนนั้นก็แฉะๆอย่างนี้แหละตอนนั้นขับ CBR ครับ CBR 250R นู่นแหละครับโค้งสุดท้ายสไลด์เข้าป่าไปนู่นแหละครับ เข้าป่าสับปะรดไปเลย รถ แต่คนก็ไม่เป็นไรตอนนั้น เพราะว่ามันเป็นโค้งนี้ก็มันก็สาดโค้งได้ไม่เร็วนะ
โอ
ถ้าประมาณ
้
60-70 อ่ะ ก็ได้เจ็บอยู่เหมือนกันแหละ เราไม่ได้มืออาชีพขนาดจะเข้าโค้งเป็นร้อยเหมือนคนอื่นเขา ตอนนั้นยังหัดขับอยู่ ตอนนี้ขนาดขับเป็นแล้วก็ยังล้มครับ ล่าสุดนี่แผลอยู่ข้างนี้แผลอยู่ข้างนี้ ขับวิบากครับขึ้นไปรถของครูวง รถของครูวงเขาดับโดนน้ำดับวิบากที่เขาขับโดนน้ำดับไอเราก็ว่าเอ้ยรถเพื่อนหายไปไหนเป็นนาทีนี่แปลว่ารถต้องมีปัญหาหรือไม่ก็ล้ม รีบกลับหัวบิดมาอย่างเต็มปอกเลยหมดปอกซัดหมดมาเลย ป๊อดมาครูวงได้ยินเสียงเป็นไง
หมายถึงว่าเพื่อน ไม่ได้ล้ม
เพื่อนไม่ได้ล้มผมล้ม คือเนี่ยดูชิวดิ แล้วมัน สภาพตอนทุ่มหนึ่งอะขมุกขมัว เออ มองไม่เห็นอะไรเลยครับผม เหยียบพุกพักปุ๊บ landing เลยทันทีเลย
บ้านหลังนี้สวยวะ
เหรอ และที่เจ็บกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมครับ จะกลับมาช่วยเขา รถทับตัวเองลุกไม่ได้ เพื่อนอยู่ห่างประมาณ 300 เมตร วิ่งเข้ามายกรถให้ โคตรทุเรศเลยครับ โอ้ ตอนนี้เดี๋ยวก็จะถึงบ้านแม่แล้ว เราก็จะพอแค่นี้ก่อน เพราะว่าผมเมื่อย ถือโทรศัพท์นาน